ค่ะ วันนี้เราจะมาทำดวงรายสัปดาห์ของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ระหว่างวันที่ สิบเก้า กันยาถึง ยี่สิบห้า กันยานะคะ มาดูกันว่าดวงของคนวันจันทร์จะเป็นอย่างไรนะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ดูไว้เป็นแนวทางอย่าซีเรียสมากเกินไปเนาะ เรามาดูกันค่ะ การงานของคนวันจันทร์ เครียดเนาะ ใช้ความคิดเยอะ ค่อนข้างที่จะกังวลใจ งานติดขัด ทำอะไรก็เหมือนจะมีคนคอยขัดแข้งขัดขานะคะ ทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรบ้างนะ เพราะว่าช่วงนี้มีแต่คนแบบว่าขัดแข้งขัดขา คุณทำอะไรก็ไม่ราบรื่นนะคะ ประสบปัญหาเรื่องการงานนะคะ บางคนรองานใหม่อยู่ก็ยังไม่มีนะ อาจจะต้องผ่านช่วงสัปดาห์นี้ไปก่อนนะคะ เรามาดูเรื่องของการเงินกันบ้างค่ะ แต่การเงินคุณมีคนคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนนะ เงินจะมีเข้ามาค่ะ แล้วก็ช่วงนี้จะลงทุนอะไรนะคะ ก็สามารถลงทุนได้ หรือจะมีเพื่อนมาให้ความช่วยเหลือในเรื่องของการเงิน หรือการเงินจะมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนคุณ คุณมีเงินเข้ามานะคะ ในสัปดาห์นี้ไม่ขาด ไม่ขัดสนหรอกนะคะ อะไรเรื่องของสุขภาพค่ะ สุขภาพจริงๆดวงของคุณมีการเปลี่ยนแปลงเนาะ สุขภาพคุณน่าจะดีขึ้นนะคะ ระวังเกี่ยวกับระบบน้ำในร่างกายนะคะเอ่อ แล้วก็วิงเวียนศีรษะหน้ามืดอะไรพวกนี้ค่ะ แต่สุขภาพคุณถ้าเป็นอะไรเรื้อรังอยู่จะค่อยๆดีขึ้นนะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรร้ายแรงนะ เรามาดูความรักค่ะ ความรักสำหรับคนโสด คุณเองเนี่ยแหละไม่ค่อยเปิดใจให้ใคร คุณรู้สึกว่าอยู่กับชีวิตตัวเอง ทำงานหาเงินมีความสุขดีอยู่แล้วนะคะ พิจารณาคนช้า เปิดใจคนช้า หรือจะเจอแต่ความรักช้าๆเนาะ ช้าแล้วก็ดูเหมือนไม่มั่นคงนะคะ หรือแบบดูเหมือน คนที่คุณเจออ่ะจะยังไม่ค่อยให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องความรัก คุณเองก็เลยเบื่อๆนะคะ ก็เลยอาจจะไม่โฟกัสในเรื่องความรักเช่นกัน ส่วนคนมีคู่นะคะ ความรักของคุณมันอยู่ในช่วงของการแบบขาดการดูแลขาดการเอาใจใส่ เพราะต่างคนต่างมีภาระหน้าที่ ต่างคนต่างไปคิดในเรื่องของการสร้างอนาคตนะคะ พอสร้างอนาคตเนี่ยมันเลยขาดความหวาน ยังไงก็ต้องหาเวลาที่จะเติมความหวานให้กัน หากิจกรรมทำร่วมกันหน่อยนะคะ ไม่นั้นความรักมันจะกลายเป็นขาดความเข้าใจแล้วดูจืดชืดเกินไปเนาะ สิ่งที่ต้องทำเสริมดวงนะคะ ทำบุญถวายสังฆทานให้เจ้ากรรมนายเวร บุญเสริมดวงให้เจ้ากรรมนายเวร บริจาคทานนะคะ บริจาคน้ำดื่มนะคะ บริจาคเสื้อผ้านะคะ จะช่วยเสริมดวงของคุณ เลขนำโชคของคุณคือเลขสามนะคะ แล้วก็สีนำโชคของคุณคือสีส้มกับสีทองนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ สีที่ไม่ควรใช้นะคะ จะเป็นสีฟ้าสีเทานะคะ หลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงไปก่อน ประมาณนี้นะคะ ส่วนใครอยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมทักดูดวงส่วนตัวได้นะคะ จะมีแบบแชท เอ่อซึ่งมีโปรโมชั่นอยู่นะคะ หนึ่งคำถาม ยี่สิบแปด บาท สองคำถาม ห้าสิบ ห้าคำถาม หนึ่งร้อย หรือโปรเหมาๆหนึ่งเดือน สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ใครสนใจทักดูดวงส่วนตัวได้นะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย